ปุ๋ยไปสิบถุงอย่างเงี้ย
เออ
สิบกระสอบอย่างเงี้ย ตอนเร่งได้เสียไปยี่สิบ เพราะว่าเวลาปลูกเนี่ยสี่รูอ่ะพี่สามนิ้วพี่ใส่ไปสี่รูแต่ไอ้ช่วงมันเร่งให้มันใหญ่อ่ะ
เออ อือฮึ
สองต้นอ่ะกรัมหนึ่งเร่งให้สองต้น
แถวหนึ่งเปล่า
ไม่แถวนึงนะพี่
อะแถวหนึ่ง
สองรูอย่างเงี้ยสองต้นอย่างนั้นอ่ะพี่
อะฮะ
สองต้นอย่างนั้นเวลาพี่ก่อนพี่จะปลูกอย่างผมปลูกวันเนี้ย
ครับ
ปลูกอย่างเงี้ยสี่หลุมอ่ะ
อืม
สี่หลุมพี่ก็ใส่เดี๋ยวสมมติว่าใส่กรัมหนึ่งอ่ะสี่หลุม
ครับ
เวลาปลูกแต่ถ้าเวลาเร่งอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะต้องเอาปุ๋ยสิบหกปุ๋ยน้ำตาลผสม
อืม อืม ไอ้กากน้ำตาลนะ
ครับมันจะเป็นสองเท่าอ่ะ
อือฮึ
ตอนปลูกแค่เท่าเดียวแต่ถ้าตอนเล่นอ่ะมันจะเป็นสองเท่าพอปลูกพอปลูกเสร็จปั๊บไอ้ชั่วฤดูนี้ก็ปลูกได้ประมาณยี่สิบกว่าวันอ่ะ
อืม อืม
ยี่สิบกว่าวันหรือสองอาทิตย์พี่ก็ต้องเร่งปุ๋ยแล้ว
อ๋อ
หลังจากนั้นพี่ต้องให้น้ำ
อืม
ไม่ต้องอันนี้แล้วไม่ต้องอย่างอื่นก็ไม่ต้องสนใจแล้ว
อืม
ดูแลพวกน้ำพวกแมงแมลงอ่ะมันเจาะแต่ส่วนใหญ่แล้วแมลงไม่ค่อยมี
อืม แมลงไม่ค่อยมีใช่ไหม
แต่แต่ฤดูเนี่ยฤดูหนาวมีเยอะ
อ๋อ
แต่บางทีถ้าพี่ทางไหลดอยอย่างเงี้ยบางทีที่มาใหม่มันแรงก็เยอะ
อืม
ก็เจาะไม่ถือสองอาทิตย์สามอาทิตย์พี่ก็ต้องพ่นยาแล้ว
พ่นยา
พ่นยาไม่พ่นยาก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพัง
มันไปหมดเลยลามเลย
แต่ช่วงตอนมันเล็กๆอ่ะพี่เราดูแลให้ดีถ้าดูแลไม่ดีอ่ะจบเลย
อือฮึ อ๋อ
เพราะว่ากระหล่ำนี่มันจะมีอยู่แต่ช่วงเนี้ยอย่างช่วงที่พอเม่นอ่ะเม่นตัวเนี้ยถ้าพี่ปลูกอ่ะคนที่ไม่เก่งจริงๆอ่ะ
ครับ อะฮะ
ไม่ได้ปลูกเลยนะไม่ได้ต้นเดียวนะ
ครับ
จะตายหมดเลยเขาเรียกตามภาษาคล้ายๆภาษาบางคนในหน้าเขาก็เรียกโรคขอดดีอ่ะมันจะขาดเลยนะพี่
ครับ
มันจะขาดรากตัวนี้รากตัวนี้
โคนมันใช่ไหม?
รากตัวนี้มันจะขาดอย่างมันจะขาดอย่างเงี้ย
เออ
มันจะขาดอย่างนี้นะ
ครับ
ขาดครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันจะตายเลยตายหมดเลยแต่ถ้าพี่ดูแลรักษาให้ปุ๋ยให้ยาพ่นอย่างถูกวิธีมันก็ได้ปลูกแต่บางคนนอกอยากว่าไอ้หญ้าพวกนี้พี่ก็ต้องเอาถ้าเกี่ยว
อืม ต้องถอนออก
ถ้าไม่เกี่ยวพอถ้าถ้าไม่เกี่ยวนะกระหล่ำพี่ก็ไม่ได้ปลูกแล้ว
อืม
เพราะว่าปุ๋ยถามว่าปุ๋ยที่พี่เอาใส่ลงไปยาที่พี่
มัน มันก็แย่งกิน
พี่ใส่ลงไปไอ้หญ้าพวกนี้มันก็จะแย่งกิน
อืม
จนใหญ่จนโต
แล้วอย่างงี้อีก เราใช้เวลาปลูกกี่เดือนอะพี่?
นี่ครับ
ครับ
ใช้เวลา หนึ่งเดือนนะครับ
เดือน
ถ้าเอาแก่ๆถ้าจะปลูกแก่ๆนิดนึงก็เดือนกว่าๆ
อ่า อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ ไม่เกินหรอกไม่เกินหนึ่งเดือน
อืม
ถ้าพี่ต้องการให้มันแก่ๆมันฟื้นตัวได้เร็วเวลาตอ ถอนรากออกมาแล้วฟื้นตัว ได้เร็วอย่างเงี้ยพี่ต้องเอารอให้แก่ๆใบมันจะแดงอ่ะ พี่สังเกตตัวใบมันนะเนี่ยจะแดง
อ่า แดงคือที่มันมันเริ่มคายปุ๋ยแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าใบมัน แดงปั๊บจะแดงว่าเลิกขาดปุ๋ยแล้วแก่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ย
อ่า
แก่แล้ว พี่ก็ต้อง ถอนไปปลูก ถ้าปลูก